สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตาทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส ท่านผู้ชมครับเมนูแรกเราจบไปแล้วเผ็ดร้อน ใช้ได้ทีเดียวครับแกงคั่วหมูป่าข่าอ่อนโอ้โห แซ่บมากๆแต่ว่าแซ่บแบบนั้นก็ต้องมาเจอนี่ครับต้มข่าทะเลท่านผู้ชมครับต้มข่าทะเลก็ต้องมีกะทินะครับผมใช้กะทิสดแล้วผมก็เอาไปต้มเอาแต่เพาะหัวนะครับทะเลคำว่าทะเลก็คือมีปลา มีกุ้งมีปลาหมึกนะครับใครจะเพิ่มหอยเพิ่มปูได้หมดเลยนะครับแล้วก็สำคัญก็คือเราจะมีพริกทอดนะครับมีหอมแดงมีตะไคร้มีผักชีใบเลื่อยมีใบมะกรูดมีข่าเห็นไหมแล้วก็พริกแดงที่ใส่พริกแดงก็เพราะว่าอยากจะให้สีขาวโดนสีแดงเนี่ยจะได้เห็นชัดจะได้ไม่ต้องเคี้ยว เขียวๆนึกว่าเป็นผักใบเขียวใช่ไหมกลายเป็นพริกก็ให้นะโอ้โหเผ็ดละนาวเลยมีมะนาวครับมีน้ำปลา แล้วผมก็มีน้ำเปล่าไว้ด้วยสำหรับที่เราจะทำซีฟู้ดเราให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ หัวกะทิลงไปที่เราต้มสุกอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมข่าเตรียมวัตถุดิบสมุนไพรเราก่อนครับซอยบางๆได้เลยนะ ซอยเส้นครับ โอเคส่วนนี้เดี๋ยวเรา เตรียมไปต้มเป็นเหมือนจะทำเป็นสต๊อกนะครับ ตะไคร้ซอยบางครับโอเค ไม่ต้องเยอะมาก ส่วนทางนี้เราใช้ครกครับ แล้วเราก็จะมีผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยเนี่ยผม หั่นให้เขาเป็น หยาบนิดหน่อยนะครับ อันนี้รวมกันไว้ใบมะกรูดซอยครับ หอมแดง โอเคชุดนี้ชุดนี้เตรียมเอาไว้นะครับ มาฝั่งนี้ครับ ลงครกครับ ตำแบบนี้คือบุบนะครับบุบตะไคร้ กระโดดโลดเต้นนี่ โซ่ หอมแน่ ข่าครับ ใบมะกรูด ทีนี้ก็ตำรวมกัน อ่าโอเคพอบุบๆนะครับอืมกลิ่นข่าหอมมาก เสร็จแล้วหอมแดงครับ ปิดก่อนเดี๋ยวเด้ง อืม อ่าเรียบร้อยครับเครื่องของเรา ทีนี้เราก็ใส่น้ำครับเพื่อทำเป็นสต๊อก เติมกะทิหน่อย โอเค ต้มเดือดครับทำสต๊อก ส่วนที่เราต้มเดือดก็ปล่อยไป เดี๋ยวมาทำซีฟู้ดกันครับเนื่องจากเราทำซุปเนี่ยปลาเนี่ยเราหั่นชิ้นบางไม่ได้เพราะฉะนั้นปลาเราจะต้องหั่นเป็นเต๋านะครับเพื่อหนีจะไม่ให้เขา เนื้อแหลกลงมานะครับ ปลาหมึกครับปลาหมึก อ่าผมใช้ปลาหมึก โอเค กุ้งใช้หมด แบบนี้เลยนี่โอ้โหโอเคผมเพิ่ม ผักชีใบเลื่อยลงไปในตัวสต๊อกเราด้วยครับเราได้กลิ่นของตะไคร้ได้กลิ่นหอมแดงกลิ่นเครื่องสมุนไพรเราเรียบร้อยแล้วเราก็ตักออกครับ ที่เราต้องการคือต้องการแค่นี้เลยครับ ใส่ลงไปในนี้ด้วยเพื่อต้องการ กลิ่นไอของเขาครับนี่ เดือดอยู่นะครับผมใส่ ซีฟู้ดลงไปครับ แต่ไม่ต้องเดือดพล่านนะเรากลัวว่า กลิ่นเขาจะคาวไง ให้ปลาสุกซะหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่กุ้งกับปลาหมึกครับ กะทิเดี๋ยวเรากรองใส่ตามหลังอันนี้คือข่าตะไคร้หอมแดง ลงไปได้เลยครับยกเว้นผักเขียวนะครับผักเขียวตามหลังพริกสดก็ผมสองเม็ดพอนะครับสองเม็ด ให้เขา หอมหน่อยครับนี่ สีแดงใส่ไปได้ครับ นี่ครับแล้วก็พริกบุบคือพริกแห้งเนี่ย บุบซะหน่อยเอาเมื่อกี้แกงคั่วเรา เผ็ดแต่ว่าอันนี้ เราจะเผ็ดมากกว่าเดิมเท่านั้นไม่ได้ก็เบานิดนึงครับ นี่ อาศัยกลิ่นครับอันนี้กลิ่นหอมมากเสร็จแล้วผมใส่ปลาหมึกกับกุ้งครับผมเลือกชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไปก่อนแล้วเนื้อแน่นเนี่ยคือปลาเนี่ยเขาก้อนใหญ่ใช่ไหมครับถึงเขาจะเละง่ายก็ตามแต่ขอให้สุกก่อนเพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยสุกเร็วเห็นไหมเริ่มที่จะแบบนี้เนี่ยแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้ว เราก็จะเตรียมน้ำปลาหยิบน้ำปลาแต่หยิบมะนาวท่านผู้ชมเห็นไหมน้ำปลามะนาวเท่ากันนี่ไปได้เลย โอเคหนึ่งถ้วยน้ำปลามา โอเค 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 นี่ครับทีนี้ผมใส่กะทิลงไป ทีนี้เราก็จะได้ต้มข่าของเราที่ พร้อมที่จะไปปรุงอยู่นอกหม้อครับนี่ใส่ไว้มันจะได้ความร้อนแล้วก็ได้กลิ่นนะครับแต่ว่าจริงๆซีฟู้ดเราสุกหมดแล้วกะทิเราก็สุกหมดแล้วเอาละครับไม่ต้องพล่านจนหนักเราจะมาปรุงนอกหม้อกันนะครับไอ้ที่ปรุงนอกหม้อเนี่ยผมจะบังคับน้ำซุปได้ไงแล้วก็ตัวซุปเนี่ยก็จะได้กะทิที่ไม่แตกเท่าไหร่เอาละครับนี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับต้มข่าทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ ได้วิธีได้เทคนิคนิดหน่อยเดี๋ยวมาชิมกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ต้มข่าทะเลเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองชิมนะครับ เออผมอยากจะได้อะไร ปลาหมึกปลาหมึก ปรุงนอกหม้อนี่สดชื่นนะท่านผู้ชม มันหอมผิวมะนาวอ่ะอร่อยท่านผู้ชมครับเค็มเปรี้ยวมาพร้อมๆกันส่วนหวานเนี่ยใช้ซีฟู้ดกับ ตัวกะทิที่ให้ความหวานนะครับคาดับคาว พริกช่วยทั้งทั้งพริก สดเห็นไหมครับแล้วก็พริกทอดเพิ่มความหอมให้เขาหอมมากยิ่งขึ้นแหละครับท่านผู้ชมครับไก่ต้มก็ได้นะท่านผู้ชมต้มข่าไก่อย่างเงี้ยใส่เห็ดได้เหมือนกัน ปูถ้าท่านผู้ชมอยากใส่ปูเนื้อปูอาจจะเละ ใส่หลังสุดแต่ชอบแทะๆหน่อยปูม้าตัดครึ่งตัวผ่าเป็นสี่ชิ้นตัดปึ้งเนี่ยผ่าสี่อย่างนี้แล้วก็ใส่ลงไปต้มก่อนเลยให้สุกก่อนนะแล้วค่อยเอา ส่วนที่สุกง่ายๆตามไปซุปที่เราได้จากการต้มซีฟู้ดแล้วเหลือเนี่ยที่เราปรุงนอกหม้อเมื่อกี้อันนี้เนี่ยกรองแล้วเก็บไว้เลยนะแล้วพรุ่งนี้ถ้าอยากจะใส่เนื้อ เอ่อเนื้อสัตว์ลงไปไม่ว่าจะเป็นปูไม่ว่าจะเป็นกุ้งเพิ่มลงไปในนี้ แน่นอนครับปล่อยเดือดใส่ลงไปแล้วเราอาจจะเพิ่มกะทินิดหน่อยแล้วก็ปรุงนอกหม้อเหมือนเดิมยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ได้สองเมนูไปแล้วนะครับแกงคั่วหมูป่ากับข่าอ่อนนะครับจัดจ้านแซ่บแล้วก็นี่ครับ ต้มข่าทะเลเอาละครับท่านผู้ชมครับเทคนิคทั้งสองเมนูน่าจะกระจ่างพอสมควรสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการยอดเชฟไทยนะครับและเอาเทคนิคแบบนี้ไปทำดูนะครับเพื่อจะได้ไอเดียแล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายสามทางช่องเก้ากดสามสิบนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่ยังตาม YouTube อยู่ก็ตามไปได้เลยสบายๆ YouTube กับ Facebook นะครับติดต่อสื่อสารกันในนั้นก็ได้นะครับว่าอยากจะให้ทำอะไรนะครับเขียนบอกมาก็ได้ทางทาง Facebook นะครับเอาละวันนี้ลานะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่ายสามครับสวัสดีครับ